นี่อุปกรณ์อะไรเนี่ยแล้วเราจะวัดขามันได้ยังไง
คุณเคยประสบปัญหาการใช้งาน MOSFET ที่ยากหรือไม่ เพียงแค่คุณมี MOSFET Tester คุณก็สามารถใช้งาน MOSFET ได้อย่างง่ายดายแล้ว
โอ้พระเจ้ามันเป็นอะไรเนี่ยอุปกรณ์ยังไงเนี่ยแล้วมันใช้ยังไงอ่ะ
ด้วยเทคโนโลยีของ NASA ที่ก้าวไกลที่สุดในตอนนี้เพียงแค่คุณเสียบขา MOSFET ลงไปในนี้ แล้วก็เปิดเครื่องกดสวิตช์ก็ติดแล้ว
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้ามันใช้ง่าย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 จริงๆเลย
แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณอยากได้
เสียงกระสอบทำไม
ไม่มีขาย แต่คุณต้องโทรมาที่ 1150 สั่งเลยเราทุกอย่าง
ไอ้เหี้ย ไม่มีขายยังโทรมา
แล้วเราจะแถม MOSFET ให้1ตัวและหา1ก้อน
นี่คือเสียงเรียกร้องแห่ง MOSFET Tester ถ้าคุณไม่ซื้อ MOSFET ของเรา เราจะฆ่าตัวประกันทุกๆ1 นาทีออกทาง CNN และทีวีทั่วโลกให้พวกคุณดู ดูเป็นตัวอย่างทางซ้ายมือของผม นี่คือ MOSFET ที่ต้องซื้อ ไม่เช่นนั้นตัวประกันคนนี้จะต้องตายปาท่ออัดตายอ้า
ไอ้สัตว์โดนกู
โอ้นี่อุปกรณ์อะไรเนี่ยไว้ได้จริงๆเลย
คุณเคยประสบปัญหา MOSFET ที่ใช้งานยาก หรือว่าวัดยากหรือไม่ เพียงแค่คุณมี MOSFET Tester คุณก็สามารถใช้งาน MOSFET ได้สะดวกยิ่งขึ้น
น่าใช้ง่ายครับ
วิธีใช้งาน มึงแค่เอามาแย่รูเนี่ย เปิดเครื่อง กดแม่งก็ติดแล้ว
เออนี่
ไอ้เหี้ย
ชอบ ร้อน ดูหน่อยดิจ้ะ ยัดแม่ใช้คนง่ายยัดแม่เปิดรูอ่ะเปิดเสร็จแย่รูอ่ะยัดแม่หลักการง่ายมากถ้ามึงบอกว่าคันหูมันจะติดเร็วมากคันหูไม่รู้เป็นอะไร มึงแย่เสร็จไอ้เหี้ยไปไม่ติด มึงไม่โผล่อ่ะ
ถ้าคุณอยากได้สินค้านี้ กรุณาโทรมาภายใน 15
กูยังไม่รู้เลยมันใช้ยังไงแป๊บนึงดิมึงถ่ายกูก่อนเดี๋ยวเฮ้ยกูเล่นมา10 รอบกูเหนื่อยเหี้ยใช้ยังไง
ไอ้เหี้ย
อ๋อใช้อย่างนี้อะถ้ากูอยากได้แล้วกูต้องสั่งที่ไหน
กูเหนื่อย
บนหม้อมีไหม
ขอรอบเดียวได้ไหม